เจสซี่กับการออมเงินอันชาญฉลาด
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อเจสซี่ เจสซี่เป็นเด็กน่ารักและฉลาดแต่มีปัญหาหนึ่งที่เธอยังไม่ค่อยเข้าใจนั่นก็คือการออมเงิน วันหนึ่งคุณแม่ของเจสซี่ให้เงินค่าขนมเจสซี่และบอกว่า เจสซี่จะลองเก็บเงินบางส่วนไว้ดูสิลองดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในอนาคต เจสซี่ฟังแล้วก็สงสัยว่าการออมเงินจะช่วยอะไรได้บ้างแต่เธอก็ยอมรับคำแนะนำของคุณแม่และเริ่มแบ่งเงินเก็บไว้ทุกครั้งที่ได้รับค่าขนม เธอนำเงินไปใส่ในกระปุกออมสินรูปหมูน่ารักที่เธอได้รับเป็นของขวัญวันเกิด ผ่านไปหลายเดือนกระปุกออมสินของเจสซี่เต็มเธอตื่นเต้นมากและตัดสินใจเปิดกระปุกดู เมื่อเธอเทเงินออกมาก็พบว่าเธอได้เก็บเงินได้หลายร้อยบาทเจสซี่รู้สึกภูมิใจมาก วันหนึ่งขณะที่เจสซี่เดินเล่นในร้านขายหนังสือเธอเห็นหนังสือภาพเล่มหนึ่งที่เธออยากได้มานานแล้วราคาไม่แพงมากพอดี เจสซี่พูดกับตัวเองว่าดีจังเลยที่เราออมเงินไว้ไม่งั้นเราคงไม่มีเงินซื้อหนังสือเล่มนี้ เจสซี่ซื้อหนังสือภาพด้วยความดีใจและกลับบ้านมาเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่ยิ้มและพูดว่า เจสซี่จ๋าการออมเงินทำให้เราสามารถซื้อสิ่งที่เราต้องการได้ในอนาคตเห็นไหมว่ามันสำคัญขนาดไหน จากนั้นเจสซี่ก็เริ่มเข้าใจและรักการออมเงินมากขึ้นเธอเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ๆและเก็บเงินเพื่อสิ่งที่เธอต้องการในอนาคตเสมอ เรื่องราวของเจสซี่ถูกเล่าขานในหมู่บ้านและเด็กๆหลายคนก็เริ่มเรียนรู้การออมเงินจากเธอ ทุกคนในหมู่บ้านชื่นชมในความฉลาดและความอดทนของเจสซี่ และนี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงเจสซี่ผู้ที่รู้วิธีออมเงินอย่างชาญฉลาด